วันนี้มีโอกาสดี ได้มีโอกาสมาพูดมาคุย กับลูกหลานทุกๆคนถือว่าเป็นการคุยกัน คือพูดจาปกิณกธรรม ซึ่งทางวัดบัลลังก์ของเรานั้น <coughs> เวลานี้ก็กำลัง พัฒนาสิ่งที่มีให้มีขึ้นมานี่ก็โบสถ์หลังใหญ่ของเรานี่ไปดูนะชื่นอกชื่นใจหลวงพ่อดูวันหนึ่งไม่รู้กี่เที่ยวนะมันชื่นใจดูแล้วมันชื่นใจว่าเออ เราเหนื่อยมาหายเหนื่อยนะเวลา คิดถึงโบสถ์เราสวยงามก็ดีอกดีใจลูกหลานของเราเนี่ยไม่ทอดทิ้งนะ โบสถ์หลังนี้ เกิดขึ้นจากน้ำใจของลูกหลานทุกๆคน ที่ตั้งไกลก็ดีใกล้ก็ดีที่ร่วมด้วยช่วยกัน ตอนนี้ก็สร้างมาจำนวนประมาณแปดเดือน แปดเดือนนี่ก็ จะมุงหลังคาแล้วตอนนี้ขึ้นโครงเหล็กอีกสองวันก็เสร็จตอนนี้กำลังสั่งกระเบื้อง กระเบื้องนี่ก็ทำช่างก็ รู้หลายแผ่นแผ่นละยี่สิบบาทเคลือบนะเคลือบมันด้วย เพราะฉะนั้นก็ขอเราทุกคนที่จะเป็นเจ้าภาพ นะเจ้าภาพกระเบื้องก็ได้นะแผ่นหนึ่งก็ได้สองแผ่นก็ได้แผ่นละยี่สิบบาท จริงๆแล้วหลวงพ่อก็ไม่อยากพูดตรงนี้หรอกเพราะว่าก็เกรงใจลูกหลานเนาะ เพราะเห็นลูกหลานกำลังลำบากยากจน แต่ถ้าเราไม่สร้างกุศล มันก็ยิ่งลำบากใจเขาอีก แล้วว่าสร้างคุณงามความดีโดยเฉพาะ หลังคานั้น โบสถ์ของเราหลังใหญ่สามชั้นเนี่ย เป็นที่ประทับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันใช้หลายร้อยพันหลายพันหลายหมื่นแผ่นนั่น ที่อยากให้ทุกคนนั้นได้มีส่วนร่วมในการมุงหลังคา แผ่นเดียวก็ได้แผ่นหนึ่งสี่คนห้าคนแผ่นหนึ่งก็ยี่สิบแผ่นละยี่สิบบาท หลวงพ่อก็ไม่ได้ว่าทอดทิ้งเราคือพูด พูดก็ทำเลย นี่คนนี้ก็คนพูดทำเลยนะแล้วก็ แล้วเริ่มต้นก็ พันแผ่นพันแผ่นก็สองหมื่นบาทแล้ว เป็นผู้นำก็ต้องทำเป็นตัวอย่างว่าทั้งโลกต้องทำนะทำเป็นแบบอย่างแต่ฉบับที่ดี ให้คนเขารู้ว่าเราทำจริงๆ อย่าพูดเดียวพูดด้วยทำด้วยพูดจริงทำจริงด้วยนะ นักเลงนักเลง เรียกเรียกว่านักเลงก็บอกว่าพูดจริงทำจริง ลูกหลานเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจว่าเราได้ร่วมด้วยช่วยกัน มีความพร้อมเพียงสามัคคีกันทั้งไกลก็ดีทั้งไกลก็ดี ว่าทางกรุงเทพก็ดีต่างจังหวัดก็ดีโคราชบ้านเราก็ดีช่วยกันอย่างดี บางคนก็ช่วยกำลังใจบางคนก็ช่วยทั้งปัจจัยบ้างสิ่งของบ้างให้ความสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นขอขอเราทุกคนทางคณะของเราจะเป็นคณะ ใหญ่คณะเล็กก็ดีถือว่าเรานั้น เป็นลูกหลานของหลวงพ่อคูณทุกคนนะเพราะเราทุกคนถือว่าเรานะ เรามีหลวงพ่อเป็นศูนย์รวมคนเดียวกัน เราว่ามีน้ำใจต่อทุกคนเมตตาต่อทุกคนอยากให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุข มีความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่ปัจจุบันอนาคต แล้วก็มีวิมานอยู่โดยเฉพาะ หลังคานั้นเป็นหลักสำคัญบ้านเราไม่มีหลังคา เราว่าโครงเรือนมีหลังคาวัดมีหลังคาโบสถ์มีหลังคาศาลามีหลังคา มันดูได้ไหม ฝนตกมาเปียกหมดเลยนะแดดมาจ้าโอ้โหทำไมมันร้อนจัดวะไม่มีหลังคา โบสถ์ของเราเหมือนกันที่ประทับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอให้ทุกคนที่ร่วมด้วยช่วยกันตั้งแต่เขาแรกจะเป็น เริ่มต้นวางตอนเริ่มก็มีดอกเตอรเสมอเงียบงามอาจารย์ป๋องทีมงานนะหลายคนด้วยกัน มาเป็นประธานนะหลวงพ่อชื่นใจนะชื่นใจ ชื่นใจมาหาเร็วนั้นพวกคุณมาหลายคน เดี๋ยวก็ ก็มีอีกมากมายที่ไม่ได้กล่าวชื่อขออภัยด้วยนะมากมายนะ ก็ขอให้เราทุกคนเนี่ยมีความเชื่อมั่นในการทำของเรา คนเราทำดีก็ต้องได้ดีก็ดีคือดีใจเราใจก็ดีเนาะ เราทำชั่วก็ได้ชั่ว มีโอกาสให้เราทุกคนได้ เป็นเจ้าภาพ กระเบื้องก็ดีตามกำลังศรัทธา ก็ขอให้เราทุกคนมีโอกาสเดี๋ยวจะหาว่าหลวงพ่อไม่บอกเลยหลวงพ่อทำคนเดียวเลยมุงหลังคาคนเดียวไม่เห็นบอกฉันบอกผมเลยเดี๋ยวถ้ามาต่อว่าหลวงพ่อนะตอนนี้ไม่ต้องต่อว่าอะไรยังมีเวลามากหลายเดือนนะพอกระเบื้องก็สั่งแล้วนะ สั่งก็รอแล้วประมาณตั้งแต่วันที่เจ็ด เจ็ดมีนาเนาะเจ็ดมีนาก็ มาสี่สี่สิบห้าวันนะเอาหลังสงกรานต์นะ จะได้เห็นกระเบื้องของเรามาสู่วัดบัลลังก์เราก็จะมุงกันทีเลย ให้ทุกคนได้อกชื่นอกชื่นใจ เพราะอะไรเรามีความมีศรัทธาความเชื่อภาษาทะมีความเลื่อมใสและ มีฉันทะความพอใจในการทำนะมีวิริยะไม่ท้อไม่ถอย จะมีอุปสรรคไม่ท้อไม่ถอยไม่หนีไม่ห่างไม่จางไกลไปไหนละตู้เวทีนี่ตู้ตรงโบสถ์ต้องเสร็จนะ โบสถ์เสร็จก็วัดบัลลังก์ต้องงามนะ เพราะ ของสุพรรณไม่วัดไหนต้องวัดต้องงามทุกวัดนะบัลลังก์ต้องต้องงามเหมือนกันนะทีมงานทุกคนก็ขอให้ทุกคนดีอกดีใจว่า หลวงพ่อเงินทองที่ ช่วยจะเป็นวัตถุต่างๆก็ดีสร้างก็ดีเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้เอาไปไหนแล้ว เดี๋ยวก็มาสร้าง มาต่อบุญให้แก่ญาติโยมมาสร้างมาแก่ลูกหลานทุกๆคน เป็นห่วงลูกหลานก็คนลำบากชาตินี้มันลำบากชาติต่อไป ชาติต่อไปแล้วไม่มีคำว่ายากก็จนเป็นคนเป็นคนรวยตลอดเวลา จนกว่าจะถึงมรรคผลนิพพานนี่คือการ การบูรณาการปฏิบัติ ของเรานี่ว่าไม่ใช่ซ่อมแซมนะสร้างเลยแหละ สร้างเสริมต่างกันสร้างก็คือสิ่งไม่มีให้มีขึ้นมาเสริมหมายถึงมีแล้วเราเสริมมาแต่งนะเหมือนร่างกายเรา ร่างกายเรามีแล้วมาเสริมมาแต่งมา มาทาหน้าทาแป้งทาอะไรดูสวยนะเนี่ยแต่งงามเพราะคนคนงามเพราะแต่งที่เราวิมานของเราจะแต่งสวยก็คือพวกเราได้ทำไว้ ตั้งสม หลวงพ่อก็ขออนุโมทนาสะพานบุญทุกท่านลูกหลานทุกคนจากไกลก็ดีใกล้ก็ดีให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอานุภาพแห่งความดีที่ทุกคนได้เสียสละเวลาเสียสละปัจจัย ให้เรามีความสุขความเจริญ ก็ขออนุโมทนาสาธุให้ทุกคนมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สมบัติมากมายมีแก้วแหวนเงินเงินไหลนองทองเราไม่จะขาดสาย อย่ายากอย่าจนอย่าอย่าเจ๊งทำอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีอายุวันนะสุขาภละปฏิภาณนาฐานสมบัติทุกความมุ่งมั่นปรารถนา โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ